ยุบเลย ตกใจ skeleton ยิงอะไร ธนูไม่แรงหรอก ดาบตัวแรงกว่า ได้ปุ๋ยมา หก นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเร่งโตมันฝรั่ง อันที่มันแบบเกือบโตอ่ะ อึ๊บ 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 เหลือปุ๋ยอันเดียวแล้ว อึ๊บ อึ๊บ โอเค โตหมดแล้ว เดี๋ยวจะทำคลิปให้ได้ยาวที่สุดกันเลยดีกว่า หวยหวนไล่ไข่ตุน ขอโทษนะครับพูดกับหมา แม่ ยังจะหวยหวนอีก ล่ำก็ไม่ได้ร่ำนี่ เนี่ยให้ยิง creeper จากตรงเนี้ย มันจะสิวเสียดมากเลยว่ามันจะมาระเบิดหรือเปล่า ทำกันสาดไว้กันแดด ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรกูดิ บีทรูท อ้อย มันฝรั่ง ข้าว หนังสือ เราน่าจะทำบ้านยนแบบทำชั้นชั้นหนังสืออะไรเงี้ย เสาบ้าน เสา เราจะมาทำห้องสมุดกันดีกว่า แต่ไม่มีโต๊ะชาร์จอะ มีแต่สมุดไอ้ชาร์จ ทุกคนมันคืออะไรอะ